เอาละครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เจอเจอกับช่างบอยอีกแล้ว วันนี้ช่างบอยก็มาซ่อมบอร์ดนะครับ ซ่อมบอร์ดแอร์เคลื่อนที่ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน แอร์เคลื่อนที่นี่ครับวิมานแอร์ สามพัน BTU นะครับ อาการเปิดได้แป๊บเดียวเราก็ดับนะครับ เรียบร้อยก็ เอามา test กับเครื่องนะครับ เพราะว่าลูกค้าส่งให้แต่บอร์ดมาอย่างเดียว นี่ครับลูกค้าส่งบอร์ดตัวนี้มาตัวเดียวนะครับ ก็เอามา test กับเครื่องช่างบอยนะครับ ที่บ้าน อันนี้เอาไว้ test นะครับ ก็ test ก็มีที่เปลี่ยนไปก็หลายตัวอยู่นะครับ หลายตัวอยู่นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับช่างบอยเปลี่ยนอะไรไปบ้าง ก็ใครสนใจนะครับ ติดต่อช่างบอยมาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด สอง นะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก็ รับซ่อมบอร์ดนะครับ ซ่อมบอร์ดซ่อมแอร์เคลื่อนที่นะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อไม่ติดไม่นั่นนะครับ ไม่ติดแบรนด์นะครับ รับหมด นี่ครับ อันนี้ก็เป็นของลูกค้าที่ส่งมาก็เป็นของนี้ก็ เอาแค่นี้นะครับ มาเดี๋ยวมาดูช่างบอย เปลี่ยนอะไรไปบ้าง <coughs> ก็นี่นะครับ อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เป็นหม้อแปลง หม้อแปลง สิบสอง โวลต์นะครับ ของช่างบอย อันนี้เอาเก็บไว้ นี่ครับ ที่เปลี่ยนไปก็มี ตัวแรกเลยนี่ครับ เป็น ไอ ซี นะครับ ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า ตัวนี้เป็น เอาไว้ เป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ ห้า โวลต์กับ สิบสอง โวลต์นะครับ ในตัวเดียว นี่ เจ็ดแปดศูนย์ห้า มันจะอยู่ อ่ะ สมมุติว่า อยู่ตรงไหน อ่ะ อยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน นี่ครับ นี่ นี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ เจ็ดแปดศูนย์ห้า ตัวนี้ นี่ มันจะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ตั้งอยู่ตรงนี้ เห็นไหม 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 นี่ นี่ครับ จะตั้งอยู่ประมาณนี้ อ่า เจ็ดแปดศูนย์ห้า หนึ่งตัว แล้วก็ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ไอ ซี นี่ครับ สี่ร้อยโวลต์ สี่ร้อยโวลต์นี่ไม่บวมนะ ไม่บวม แต่ว่าค่าเขาลด ค่าลดลงไปเยอะเลย เหลือไม่ถึง สี่ร้อย ถ้าไม่ถึง สี่ร้อย นี่ เอ้ย ไม่ถึง สี่จุดเจ็ด นี่ใช้ไม่ได้ครับ เหลืออยู่ประมาณ สองจุดห้า ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้หนึ่งตัว ไอ ซี ตัวน้อย ตัวนี้ สิบหก โวลต์ นี่ครับ สิบหก โวลต์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโคร ตัวนี้ก็ค่าลดเหมือนกันที่ทำให้เครื่องดับ นี่ครับ อันนี้ สามสิบห้า อันนี้ไม่ใช่ นี่ นี่ครับ เขาจะอยู่คู่กันสองตัว จะอยู่แบบนี้นะครับ สมมุตินะ นี่ครับ เขาจะอยู่คู่กันแบบนี้สองตัว นี่ครับ แล้วเราก็มาไล่ดูว่าตัวไหนมันเสีย นี่ครับ อันนี้ก็อยู่ตรงนี้ นี่ครับ เป็น ไอ ซี ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ส่วนตัวนี้ นี่ครับ นี่ตัวหนึ่งนี่ครับ จะอยู่อย่างนี้ครับ นี่ ก็จะเต็มบอร์ดจะอยู่แบบนี้นะครับ แต่อันนี้เป็นบอร์ดแอร์ สองพันสอง BTU นะ นี่ครับ สองพันสอง BTU อันนี้ลูกค้าส่งมาให้ซ่อมเหมือนกัน ก็แกะแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นของ Natural นะครับ นี่ของ Natural ตัวนี้ก็การเปิดไม่ติดเหมือนกัน เปิดแล้วดับ นี่ครับ ได้ถอด ไอ ซี ออกไปแล้ว กำลังสั่ง ไอ ซี มาอยู่นะครับ ไอ ซี ตัวนี้เสีย ไอ ซี เบอร์นี้หายากนะครับ เนี่ยหายาก หายากมากเลย นี่ครับ อันนี้ก็รอมีอีกสามบอร์ดนะครับ แล้วก็เป็นแอร์ <coughs> นี่ครับ ตัวนี้ตัวนี้ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวตกลงกับลูกค้าจะเปลี่ยนแผงนะครับ ไม่ไหวแล้ว เพราะว่าทำไปก็รั่วอีกนะครับ เนี่ย มันบางมันผุหมดแล้วนะครับท่อ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนบอร์ดให้ลูกค้า เอ้ยเปลี่ยนแผงให้ลูกค้าขออภัยนะครับ ตัวนี้เป็น สามพัน BTU ประมาณ เจ็ด ปีแล้ว ตัวนี้ตัวแรกนะครับ เป็นบอร์ดเล็กเนี่ย นี่ครับประมาณ เจ็ด ปีแล้ว โอเคครับ นี่ครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อช่างบอยมาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด สอง นะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลย ก็ยังรับซ่อมแอร์อยู่นะครับ ซ่อมแอร์เคลื่อนที่ทำงานปกตินะครับ รับปกติอะไรปกติทุกอย่าง มาติดต่อช่างบอยมาได้เลยนะครับ